รอห์มานิรเราะฮีม วันนี้เข้าสู่วันที่ เก้ามั้ง สิบสามใช่ไหมที่รบกันเนี่ย สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดวันที่เก้า มีการสู้รบระหว่างอิสราเอลกับชีอะห์ อิหร่าน เอาละ สงสัยเออ มีการสู้รบกันระหว่างอิสราเอลกับอิหร่านถล่มกันไปกันมา ซึ่งหลายคนก็ เอ่อมีข้อความมาให้ผมนี่ช่วยอาจารย์ช่วยวิเคราะห์หน่อย ผมจะบอกกันว่า แล้วมีโต๊ะครูบางคน เช็คใหญ่เช็คใหญ่ นี่นี่นี่จนี่จอมเลอะเทอะเนี่ยไอ้จอมเลอะเทอะนะผมเรียกไอ้จอมเลอะเทอะนะซัดกับผมมาแล้ว จอมเลอะเทอะไอ้จอมเลอะเทอะเนี่ยไอ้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 อะไรนะไอ้ อืม เออ อะไรนะไอ้นักร้องเสียงแหบอ่ะ ชื่ออะไรวะ เขาบอกว่าใครที่ไม่เชียร์อิหร่านนี่เท่ากับว่า ไม่อะไรนะ ไม่ได้อ่านกุรอาน นี่อย่าเลอะเทอะให้มากนะไอ้แหบ ฝากไปบอกด้วย ไม่ได้กลัวเลยนะไม่ได้สนใจเลยนะไม่ให้ราคาด้วยไอ้เลอะเทอะ ไอ้จอมพลิกไปพลิกมาดุนยานี่พี่น้องเห็นแล้วพลิกกี่เรื่องแล้วนะ ตั้งแต่เข้ามาอยู่ในประเทศไทยพลิกกี่เรื่องแล้ว ผมซัดตรงๆนี้แหละแล้วไม่กลัวด้วย ผมจะบอกให้ จุดยืนของพวกเราพี่น้อง จุดยืนของพวกเรา ถามว่าอิสราเอลก็คือพวกยะฮูดถูกปะ ยะฮูดพี่น้องก็รู้แล้วมันเป็นศัตรู ในอัลกุรอานก็บอกให้เราระวังมัน มันจะเป็นศัตรูกับเราจนถึงวัน กิยามะห์ เรารู้อยู่แล้ว เจตนาของพวกมันก็คือเพื่อที่จะฆ่าเราได้ฆ่ายึดแผ่นดินเราได้มันยึด นี่คือยะฮูดอิสราเอล แต่สำหรับชีอะห์ จุดยืนมันคืออะไร พี่น้องเราเหรอ พี่น้องว่าเป็นพี่น้องเราไหม พี่น้องเอ้ย รู้ไหมในหนังสือของพวกเขาเนี่ยในหนังสือที่ชื่อบิฮารุลอันวาร ในหนังสือบิฮารุลอันวารของพวกชีอะห์เนี่ย เดี๋ยวผมจะอ่านเลยเป็นภาษาอาหรับ เขาบอกว่ากุนตุมาอะฮูอะลัยฮิสสลามฟีบะดีอะไรฮุลวาติฮี มีการรายงานจาก คนรับใช้คือมีการรายงานจากอบีอาลีอัลคูรอซานีก่อน เราไปฟังเรื่องของชีอะห์ก่อนเดี๋ยวค่อยไปว่ากันเดี๋ยวให้เรื่องถล่มอะไรกันเนี่ยเดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง พี่น้องจะได้รู้จุดยืนไว้ก่อน มีการรายงานจากท่านอบีอาลีอัลคุรอซานี ได้รับรายงานมาจากเมาลาของท่านอาลีบินฮุเซน ท่านอาลีก็เป็นลูกเขยท่านนบีแหละ นี่หะดีษของชีอะห์นะพี่น้องฟังให้ดี อะลัยฮุมัสสลามกอลกุนตุมะอะฮูอะลัยฮิสสลามฟีบะดิคุลวาติฮีเขาบอกว่าปรากฏว่าฉันนี่ได้อยู่กับท่านอาลีในครั้งหนึ่งที่เราอยู่กันตัวต่อตัวคือไม่มีใครละอยู่กันตัวต่อตัว อินนาลีอะลัยกะฮักกอ ฉันเนี่ยมีเรื่องกับท่านคือฉันเนี่ยมีสำหรับท่านเนี่ย เออมันเป็นเขาเรียกว่าอยากจะรู้เรื่องจริงอยากจะรู้เรื่องจริงบอกฉันได้ไหมอะไรประมาณอย่างเนี้ย อะลาตักบิรุนีอัน ฮาไดนิรอจุไลน์อันอบีบักรวะอุมัร คือคนคนเนี้ยเขาบอกว่าเขาถามอาลี ถามว่า ท่านบอกฉันได้ไหมเกี่ยวกับชายสองคนที่ชื่ออบูบักรกับอุมัร คือถามท่านอาลีลูกเขยนบี บอกฉันหน่อยได้ไหมว่ามันยังไง ฟะกอล ท่านอาลีบอกว่าอ๋ออบูบักรกับอุมัรเหรอ กาฟิรอนทั้งสองเป็นกาเฟร เขียยัง เขียยังเนี่ย กาฟิรอนโอ้ยอบูบักรกับอุมัรเป็นกาเฟรนี่หะดีษของพวกเขา อยู่ในหนังสือบิฮารุลอันวาร และก็ที่ต่อไปเขาบอกว่าฟะกอละ กาฟิรอนกาฟิรุนมันอะฮับบะฮุมันอะฮับบะฮุมาและสำหรับใครที่มีความรักต่ออบูบักรกับอุมัรกาเฟรทั้งหมด เอาเป็นน้ำจิ้มไปก่อนนี่เป็นจุดยืนของเขาพี่น้องครับไอ้ที่เขามาบอกว่าเราเป็นพี่น้องกันนะโกหก จำไว้นะ ปัญหาการรบของอิสราเอลกับอิหร่านฟัง ผมนี่ในฐานะทำข่าว พี่น้องก็รู้เนี่ยยี่สิบกว่าปีนะผมทำข่าว แต่ผมไม่อยากทำข่าวเพราะเวลาทำข่าวแล้วศาสนามันจะไม่ค่อยได้ในเรื่องในเรื่องค้นคว้าทางด้านศาสนาเพราะเวลาทำข่าวแล้วมันต้องทำต่อเนื่องเข้าใจป่ะ พี่น้องครับ อิหร่านนี่ ตั้งแต่ปฏิวัติพระเจ้าชาอะไรต่างๆนานาเนี่ยพี่น้องก็รู้แหละอิหร่านเป็นชีอะห์อิหมัมสิบสอง ซึ่งคอยที่จะปลุกปั่นคือเขาไม่ฆ่าเราหรอกเขาเจอมันไม่เหมือนกับยิวยิวเนี่ยเขาจะเตรียมฆ่าเราแต่พวกมันเขาไม่ฆ่าเราแต่พยายามที่จะเปลี่ยนศาสนาเราจากซุนนีให้เป็นชีอะห์มันคนละศาสนากันนะ เข้าใจนะ เพราะเขาหุกกลมเรากาเฟสนี่กาเฟสก็คืออะไรไปไหนนรกสวรรค์หรือนรก นรก เรามีความรักต่ออบูบักรไหมมีพี่น้องเห็นไหมว่าเดี๋ยวจะเดือนมุฮัรรอมที่จะถึงเนี่ย จำได้ไหม วันที่สิบเดือนมุฮัรรอมที่ อะไร ฮัสซันฮุเซนที่ถูกฆ่าฮุเซนมั้งที่ถูกฆ่าตายวันที่สิบเดือนมุฮัรรอมที่เราทำการถือศีลอดที่อะไรไอหัวหน้างวกมันออกมาสาปแช่งใครที่ถือศีลอดวันนี้ขอสาปแช่งเลยเห็นไหมเห็นไหมพี่น้องครับในคลิปอ่ะเห็นไหมพี่น้องครับ เราเนี่ยเอาหะดีษซอฮีฮ์มาทำการถือศีลอดในวันที่สิบเดือนมุฮัรรอมมันบอกใครถือศีลอดขอสาปแช่งโอ้โหมันขึ้นเลยเห็นไหมในในคลิปเป็นไงเป็นไงเหมือนเราไหมไม่เหมือนนะ ฉะนั้นไม่แปลกใจที่อุลามะในซาอุดิอาระเบียเขาถึงบอกว่าพวกอิหมัมสิบสองนี่กาเฟรเวลาเราพูดอย่างนี้ตะกอนรับกันไม่ได้มันก็หุกกลมเรากาเฟรเราก็หุกกลมมัน กาเฟร ปัญหาคืออย่างนี้ ไอ้ที่รบกับอิสราเอลเนี่ยจะเข้าข้างใครบอกเลยนะยืนยันเลยไม่เข้าข้างใครทั้งคู่และก็คอยสมน้ำหน้ามันทั้งคู่แหละ เข้าใจไหม ทำไมต้องไปเข้าข้างอิหร่านนะ ฮะ แต่ถ้ามองในสังคมโลกว่ากันอีกอย่างหนึ่งแต่ถ้าในมุมศาสนาเรา เราเว้นระยะห่างทั้งคู่ ศัตรูทั้งคู่แต่ถ้ามองกันในมุมสังคมโลกเดี๋ยวผมจะวิเคราะห์ให้ฟัง อย่าเอาศาสนานะศาสนากองไว้ ปีพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง ย้อนไปนี่กี่ปี เท่ากับสามสิบกว่าปีแล้วเลย ปีนี้ปีอะไรสองพันยี่สิบห้า ถูกปะ ย้อนไปปีพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง อิหร่านได้มีการซื้อแร่ยูเรเนียม ในตลาดมืด ถ้าผมจำไม่ผิด เอ่อประเทศแอฟริกาดูสิไนจีเรีย เพราะไนจีเรียเนี่ยจะเป็นประเทศที่มีการขุดแร่ยูเรเนียมถามว่าแร่ยูเรเนียมคืออะไรแร่ยูเรเนียมก็คือมันเป็นเขาเรียกว่าวัตถุตั้งต้นในการผลิตอาวุธ นิวเคลียร์หรือปรมาณูเข้าใจยัง คือไอ้แร่เนี่ยแร่เนี่ย มันจะขายกันไม่ได้อย่างเปิดเผยเพราะการที่จะผลิตอาวุธนิวเคลียร์ได้สหประชาชาติเองเนี่ยพี่น้องครับ พอพูดแล้วมันต้องไล่ยาวนิดนึง คือไอ้กันเนี่ยตัวดี อเมริกาเนี่ยตัวดี ตั้งสหประชาชาติแล้วก็ให้ทุนก้อนใหญ่โยนไปโดยมันกำกับสหประชาชาติเรียกชาวบ้านชาวช่องประเทศต่างๆมาเป็นสมาชิก พอเป็นสมาชิกเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยมันตั้งกฎกติกาว่าประเทศทั้งหมดในโลกนี้ห้ามมีอาวุธนิวเคลียร์ยกเว้นห้าประเทศมีอะไรบ้างมีสหรัฐอเมริกา อังกฤษ จีน รัสเซีย อิสราเอล มันมีได้ห้าประเทศ แต่ประเทศอื่นห้ามมี นี่คือกฎของสหประชาชาติก่อนที่มันตั้งไว้ใครตั้ง อเมริกาไทยเราก็เป็นสมาชิกของสหประชาชาติผมถึงบอกว่าสหประชาชาติก็คือพ่อของอเมริกาแหละ เอาแหละ ปัญหาว่า พี่น้องก็รู้เนี่ย อินเดียมีไหมปรมาณู ปากีสถานมีไหมอ่ะแล้วมีได้ไงไหนว่ามึงตั้งกฎห้าประเทศนี่ไง นี่ผมพูดไม่เกี่ยวกับศาสนานะผมเอาสังคมก่อนวางสังคมเราคุยกันด้านสังคมก่อน พี่น้องครับ อินเดียมี ตอนอินเดียมีตอนปากีสถานจะมีไม่มีประเทศใดเลยพี่น้องครับที่เวลาเขามีแร่ยูเรเนียมแล้วเขาทำโรงงานเตาปฏิกรณ์นิวเคลียร์เนี่ยแล้วเขามาบอกว่าเขากำลังสร้างอาวุธนิวเคลียร์ไม่มีใครบอกหรอกเพราะบอกมันผิดกฎหมายโลกเข้าใจป่ะเขาก็ต้องบอกว่าที่สร้างเตาปฏิกรณ์นิวเคลียร์โรงงานนิวเคลียร์เพื่อผลิตพลังไฟ ไฟฟ้าอันนี้เป็นเรื่องปกติอินเดียก่อนที่มันจะประกาศว่ามีอาวุธนิวเคลียร์มันก็บอกแบบเหมือนอิหร่านนี่แหละเข้าใจยังปากีสถานมันก็บอกเหมือนอิหร่านนี่แหละ เจ้าพ่อปรมาณูของปากีสถานชื่ออับดุลกอเดรคาน เอาละคงไม่พูดถึงปากีสถาน แล้วถามว่าอิหร่านทำไมจะมีไม่ได้อิหร่านก็บอกว่าเฮ้ยทำไมประเทศอื่นมี ฉันก็จะมีมั่งและมีรายงานว่าอิหร่านนำเข้าสารตั้งต้นอาวุธนิวเคลียร์เนี่ยไอ้แร่ยูเรเนียมเนี่ยปีหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง พอเอาเข้าไปปุ๊บถามว่าสหประชาชาติรู้ไหมพี่น้องครับอย่าลืมนะ มีการไปแอบซื้อกันตลาดมืดเรื่องก็ไปถึงไอ้กันจนได้ไปถึงหูของไอ้อิสราเอลจนได้เพราะหลังจากนั้นมีการขุดอุโมงค์ สร้าง ไอ้เตาปฏิกรณ์นิวเคลียร์ที่จะผลิตอาวุธนิวเคลียร์กันเอาละ ในขณะที่อิสราเอล เพราะมันอยู่ในภูมิภาคใกล้เคียงกันเนี่ย ชายแดนอิหร่านกับชายแดนอิสราเอลเนี่ยห่างกันประมาณ สองพันหนึ่งร้อย กิโล ชายแดนต่อชายแดน สองพันหนึ่งร้อย กิโลโดยประมาณนะนะ อิสราเอลมองเลยว่าเฮ้ย ก่อนหน้านี้นะตั้งแต่สมัยผมนำข่าวนะอิสราเอลโวยกับสหประชาชาติให้ส่งเจ้าหน้าที่ไปตรวจ อาวุธนิวเคลียร์หน่อยของอิหร่าน อ้าวสหประชาชาตินำโดยสหรัฐอเมริกาอยู่เบื้องหลังนะอ้าวส่งเจ้าหน้าที่บินเข้าไปในอิหร่านพอจะไปตรวจปุ๊บ อิหร่านไม่เข้า เพราะว่าถ้าผลิต พลังงานไฟฟ้าจริงให้เข้าไหม ต้องให้เข้าแต่นี่กูไม่ให้เข้าเป็นอย่างนี้มาเป็นสิบสิบปีแล้ว เข้าใจยัง ก็ทำให้อิสราเอลก็มองมันก็รู้กันแล้วว่ามึงกำลังทำอะไรอยู่ผลิตอะไรอยู่อาวุธนิวเคลียร์เพราะวันหนึ่งถ้าผลิตอาวุธนิวเคลียร์ได้เนี่ยพี่น้องครับอิสราเอลมีหนาว เละเป็นเละอ่ะมันหายกันทั้งประเทศเลยนะพี่น้องนะเกาะฮิโรชิมา เกาะฮิโรชิมา เพราะไอ้แร่ยูเรเนียมเนี่ยพี่น้องครับความอันตรายของมันพี่น้องจำได้ไหมไอ้คนขายของเก่าบ้านเราอะ ที่ไปรื้อไอ้ตู้เอ็กซเรย์อะ คนขายของเก่าอะเป็นไงเรียบร้อย มันจะมีแร่ยูเรเนียมผสมอยู่ไอ้เครื่องเอ็กซเรย์ที่หมอหรือคนบ้านเราเขาบอกว่าไม่จำเป็นอย่าไปเอ็กซเรย์นะเข้าใจยังพี่น้องครับ ความร้ายกาจของมันน่ะ เอาแหละ อิสราเอลมีความกังวลว่าอิหร่านเนี่ยเป็นตัวภัยก่อกวนและนี่ยิ่งจะผลิตไอ้อะไรนะไอ้อาวุธนิวเคลียร์นี่รับไม่ได้ ขณะเดียวกันเนี่ยถามว่าอิสราเอลเนี่ยอยู่ห่างกว่าจากชายแดนของอิสราเอลเนี่ยที่จะไปอิหร่านเนี่ยจะต้องผ่านอะไรจอร์แดนจะต้องผ่านอะไรอิรักแล้วก็ถึงจะไปอิหร่าน ระยะตรงเนี้ย สองพัน กว่ากิโลเนี่ย มันก็ไม่น่าจะมีปัญหานะเข้าใจป่ะล่ะเพราะมันไม่ได้ติดกันประเทศมันไม่ได้ติดกันเหมือนไทยกับเขมรที่หึมๆกันเนี่ยมันไม่ใช่อย่างนั้น แต่ที่อิสราเอลไม่พอใจก็คือ อาวุธที่กาซายิงถล่มอิสราเอลฮิสบุลลอฮ์ทางตอนเหนือของอิสราเอลที่ยิงถล่มอิสราเอลที่เป็นพวกไอ้ไอ้อะไรนะไอ้เขาเรียกว่า ไอ้จรวดอะจรวดที่ยิงถล่มอิสราเอลน่ะขอโทษทีทั้งหมดคือ made in อิหร่าน เข้าใจยัง ถามว่ากาซามันจะมาผลิตอะไรได้ อ่ะแล้วมันเอาเข้าไงก็เอาผ่านทางอียิปต์มันก็รู้กันหมดแล้วแหละก็ต้องยอมรับพี่น้องครับถึงแม้ว่าจะมีการจับได้พยายามแม่แต่อาวุธมันทางไหนไอ อียิปต์เองมันก็เอาสงสารนะว่าเอาเอาเอาอาวุธไปเข้าไปทางใต้ดินใต้ดินเป็นกิโลเลยนะพี่น้องนะที่ขุดนะอุโมงค์อ่ะอุโมงค์อ่ะที่จากไออียิปต์ไปกาซา พอเวลายิงไปแล้วถามว่ามันก็มัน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 ตรวจได้นี่ made in อะไร made in อิหร่าน เห็นไหม อิสราเอลก็เดือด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 ฮิสบุลลอฮ์เวลาตี ทางด้านของไอ้ยิว อิสราเอลทีก็เวลายิงถล่มมาก็ made in อิหร่านจรวดอะไรจะอะไรของอิหร่านทั้งนั้น เท่ากับใครอยู่เบื้องหลัง อิหร่านเห็นยัง กับประกอบกับอิสราเอลเนี่ย ไม่พอใจที่มีการ อะไรนะผลิตอาวุธนิวเคลียร์ ยังไงก็แต่ถามผมนะชัดเจนพี่น้องครับเป็นที่รู้กัน ก็ปากีอ่ะเวลาผลิตอาวุธเสร็จแล้วเขาจะประกาศเลยกูมีอาวุธนิวเคลียร์แล้วใครลงมากับกูเด็ก ก็จะไม่มีใครกล้าละ เข้าใจยัง พอเข้าใจยังพี่น้องครับแต่ตอนยังผลิตไม่สำเร็จนี่นะ เออไม่ กำลังงานไฟฟ้าอินเดียก็เหมือนกันพอผลิตสำเร็จแล้วมีการทดลองใต้มหาสมุทร ลึกๆที่มันลึกๆนะมันไปทดลองกันงั้นเลยนะพอมันทดลองสำเร็จแล้วมันก็เริ่มประกาศกับชาวโลก มึงมา มึงมาเจอกูนี่ใครก็ได้ เข้าใจยัง เหมือนบ้านสองบ้านเนี่ย สามสี่บ้านเนี่ย ฮะ ไอ้นี่ มี เอ็ม สิบหก ใช่ไหมไอ้นู่นมีปืนกล ไอ้นี่กำลังผลิตรถถัง ยิงมาไอ้นี่ก็เออไม่มีกูไม่มีแต่เดี๋ยวถ้ามึงไงถ้ากูผลิตรถถังได้แล้วมึงยับไหม ยับเข้าใจยังพอกูมีรถถังมึงไปเลยเจอกูแน่ งองไหม งองเข้าใจยังมันเป็นอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยพี่น้องครับเอาละ อิสราเอลตัดสินใจถล่มอิหร่านถามว่าทำถูกไหมอ้าวแล้วถามว่าแล้วที่ประเทศอื่นมีอย่างเกาหลีเหนือมีไม่มี มีเอาไงไม่ถล่มฮะ นี่ผมพูดถึงสังคมโลกก่อน ผมไม่ได้เข้าข้างอิหร่านแต่กำลังจะบอกว่าพูดถึงพูดถึงสังคมโลกก่อนที่สหรัฐอเมริกาถามว่าอยู่เบื้องหลังอิสราเอลไหมในการถล่ม อิหร่านพี่น้องว่าอยู่เบื้องหลังไหม อัลลอฮ์ผมพูดเสมอ พี่น้องฟังผมนะ ผมเปรียบเทียบคนอเมริกัน ในสหรัฐอเมริกาเนี่ย ยิวมันคือใครมันอยู่แบบไหนผมเปรียบเทียบสมมุติก็คืออย่างในประเทศไทยพี่น้องจะได้เห็นภาพ ในประเทศไทยเนี่ยพี่น้องยอมรับไหมว่า ผู้ที่คุมอำนาจสูงสุดนี่คือคนไทยเชื้อสาย ตอบดิ ดังๆ เอาให้มันเพาะหน่อย คนไทยเชื้อสาย จีนพี่น้องก็รู้ เข้าใจยัง คุมธุรกิจ การธนาคาร การเมืองมีไหม ว่าขอปฏิวัตินะจะปฏิวัติหาใครก็เห็นเห็นกันอยู่เขาคนไทยแหละเราก็ไม่ได้ว่าเขาไม่ใช่คนไทยแต่เชื้อสาย เช่นเดียวกันคนประเภทนี้คนอเมริกันเชื้อสายยิวเป็นใหญ่เหมือนกับคนจีน เชื้อสายอะไรนะคนไทยเชื้อสายจีนพอเข้าใจยัง พอเข้าใจยังแล้ววันหนึ่งสมมุติว่าจะมีประเทศอื่นอะไรต่างๆนะสมมุติว่าไทยนี่เป็นมหาอำนาจสมมุติพี่น้องจะได้เห็นภาพเลย สมมุติว่าไทยนี่เป็นมหาอำนาจ แล้วคนไทยเชื้อสายจีนคุมการเมืองคุมเศรษฐกิจคุมอะไรหมดเลยถูกป่ะเออแล้วเป็นมหาอำนาจของโลก แล้ววันหนึ่ง เวียดนามนี่มีอาวุธดีสมมุติจะไปถล่มจีนไทยยอมไม่ยอม เพราะ พี่ป้าน้าอาโคตรเง่าเหล่ากอของคนจีนคนไทยเชื้อสายจีนเขาอยู่ในประเทศ จีนแล้วเวียดนามนี่มีอาวุธดีๆจะไปถล่มจีนถามว่าไทยยอมไหม มึงจะไปถล่มโคตรพ่อโคตรแม่กูเหรอ อ้าวใช่ไหมล่ะกูยกกูไม่ยอมนะถูกป่ะใครแตะจีนไม่ได้ไทยก็ไม่ยอมให้ใครแตะแตะจีนนี่ผมสมมุติตัวอย่างนะถูกป่ะ เช่นเดียวกัน คนที่เป็นใหญ่ในอเมริกันในอเมริกาคนอเมริกันเชื้อสาย ยิว ทำไม ฉะนั้นเวลาอิสราเอลรบกับใครใครอยู่เบื้องหลังครับ อเมริกาเช่นเดียวกันอิหร่าน ถามว่าอิหร่านผลิตเองเหรอเปล่ามีผู้เชี่ยวชาญนักวิทยาศาสตร์ชาวรัสเซีย หนุนหลังอยู่ แล้วก็คอยสอนวิธีทำไอ้อาวุธนิวเคลียร์เข้าใจนะครับพี่น้องครับ ฉะนั้นเนี่ยไอ้การรบทั้งสองฝั่งเนี่ย ก็ต้องยอมรับนะ ว่า อิสราเอลเนี่ยมันไม่เคยเจอมาก่อนนะอย่างเงี้ยมันเพิ่งจะเจอครั้งแรกนะตั้งแต่มันตั้งประเทศมาเนี่ยมันไม่เคยเจอโดนถล่มอย่างนี้ไง เพราะว่า อาวุธ มันก็ถูกผลิตถูกพัฒนาโดยผู้เชี่ยวชาญของประเทศรัสเซียอยู่เบื้องหลังเข้าใจแต่ไปถามรัสเซียโอ้ I, I don't know everything don't ask me I don't know really พอได้ไหม สำเนียงพอได้ไหม Really I don't know no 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 don't ask me oh please please อย่ามาถามกูกูไม่รู้เรื่องอะไรทั้งสิ้นไม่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 กูไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวเออใช่ไหมเช่นเดียวกันอเมริกันเขาบอกเขาก็ไม่ได้สนับสนุนอิสราเอลแต่ถามว่าพี่น้องเชื่อไม่เชื่อ ไม่เชื่อ พอกันพี่น้องครับฉะนั้นวันนี้ให้มันล่อกันเข้าไปผมถึงบอกมันตีกันเข้าไปเรานั่งดู เพราะอิสราเอลเป้าหมายเขาคือยึดเมืองอักซอทำลายไล่ฆ่ามุสลิม ยึดที่ดินนั่นคือศัตรูที่ชัดเจน ส่วน อิหร่านพวกอิหมัมสิบสองชีอะห์เขาไม่ได้มาฆ่าเราหรอกเขาก็จะมาปนเปกับเราแต่เขาจะดึงให้เราเปลี่ยนศาสนาจากซุนนีเป็นชีอะห์เพราะเขาไม่เอาอบูบักรอุมัรอุสมานเอาท่านอาลี แล้วเราเอาไหมอบูบักร อากาเฟต เอาตอนนี้ไงหะดีษมันว่าไงใครที่มีความรักต่ออบูบักรและอุมัรเป็นกาเฟรแล้วคนพันเนี้ยเหรอ มึงเอาอะไรมาพูดเนี่ยมึงไม่เข้าหาว่าเราไม่เข้าใจไม่เคยอ่านอัลกุรอานเพราะใครกันแน่ว่าไม่เคยอ่านอัลกุรอาน ฮะ ไอ้แฮบ อะไรนะ ไปถามมันสิมาถามเลยผม ถามมันรู้ไหมจะไปรู้มันไปถามมันนั่นปัญหาของมันไม่ใช่ปัญหาของเราปัญหาของเราคือยืนหยัดแบบนี้แล้วเว้นระยะห่างเข้าใจยัง เพราะพวกนี้เวลาสมมุติว่าอิหร่านชนะเนี่ยโอ้ยแล้วเราไปทำดีอาไปเดียวเสร็จแล้ววันหนึ่งมันก็มากล่อมเราเฮ้ยมึงไม่ใช่นะมึงซุนนีไม่ใช่นะมึงเนี่ยนะฮูเซนอย่างนั้นนะเนี่ยเดี๋ยวเดือนมุฮัรรอมเนี่ยเดี๋ยวใครบวชเราจะบวชกันไหมเนี่ยเดือนมุฮัรรอมวันที่สิบบวชไม่บวช กาเฟต เป็นไงพี่น้อง วันนี้เขาไม่ใช่นะเขาไม่ใช่พี่น้องเรานะ เขาไม่ใช่พี่น้องเรา ต่างคนต่างอยู่เขาก็อยู่ของเขาเราก็อยู่ของเราให้ระวังคนกลุ่มนี้ไว้เขาจะมาแบบซึมเขาไม่ได้มายึดบ้านเราหรอกแต่เขาจะเปลี่ยนความเชื่อของเราจากซุนนีเป็นชีอะห์เห็นยังพี่น้องครับแล้วมีไม่รู้กี่เรื่องที่การกระทำเขาไม่เหมือนกับเราอากีดะห์ก็ไม่เหมือนการปฏิบัติก็ไม่เหมือน ฉะนั้นเวลาเคารพกันศัตรูต่อศัตรูของเราทั้งคู่แล้วรบกันก็ปล่อยว่ากันไป ว่ากันไปเราก็ดูกันไปเอาสิเออ ฉะนั้นไม่ใช่ปัญหาของเรามึงว่ากันไปเอง แล้วไม่ต้องไปโอ้ยไปเห็นไม่มึงว่ากันเองไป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 แล้วล่าสุดนี่มีรายอิสราเอลรายงานว่า อิหร่านใช้อาวุธบางทีก็สมน้ำหน้าอิสราเอลบางทีผมก็สมน้ำหน้านะอิสราเอลอิสราเอลออกมากล่าวหาว่าทางด้านอิหร่านใช้อาวุธอังกูดียะอะไรล่ะระเบิดอังกูดียะ ระเบิดอังกูดียะก็คือ มันเคยใช้ในยุคสงครามโลกแล้วมันถูกสั่งห้าม อะไร ระเบิดอังกูดียะก็คือเป็นลูกใหญ่ๆแต่ข้างในบรรจุลูกเล็กๆเล็กๆเล็กๆอยู่ใน จรวดลูกหนึ่ง เวลามันระเบิดเสร็จมันจะแตกออกเป็นเล็กๆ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 กระจายเป็นยี่สิบเอ่อร้อยสองร้อยเมตรสามร้อยเมตรสี่ร้อยเมตรจะกระจายไปทั่วมันมีทั้งระเบิดเลยและยังไม่ระเบิด สหประชาชาติห้ามใช้อาวุธตัวนี้แต่ถามว่าอิสราเอลเคยใช้ไหมล่ะ มึงก็เคยใช้กับเขามึงจะมาพูดดีกว่า มึงก็โดนไปมั่ง อันไหนที่มันสมน้ำหน้ามันก็สมน้ำหน้าก็โดนไปบ้างอิสราเอลบอกว่าดูได้อิหร่านมาใช้อาวุธอังกูดียะเพราะอะไรปัญหามันคืออะไรพี่น้องครับที่สหประชาชาติก็ไม่ใช้เพราะอะไร เพราะเวลามันระเบิดไปแล้วเนี่ย ลูกมันมาลูกใหญ่แต่มันแตกออกเป็นสองร้อยสามร้อยลูกเล็กๆเล็กๆบางอันก็ระเบิดเลยบางอันมันจะฝังไว้ในดิน ปัญหาว่าเวลาเลิกรบเด็ก ผู้ใหญ่ เดิน เหยียบไหม ขาขาดพิการพิจนสหประชาชาติสั่งห้าม แล้วอิสราเอลกล่าวหาว่าอิหร่านเอาระเบิดอย่างนี้อย่าว่างุนงี้เลย ในซีเรียในซีเรียสหรัฐเองก็ไปถล่มซีเรียก็ใช้ระเบิดตัวนี้แหละ ผมถึงบอกสหประชาชาติฮะ มันเป็นเสือกระดาษถ้าสหรัฐอเมริกาจะเอาอะไรใครทำอะไรได้ ฉะนั้นพี่น้องดูอยู่ห่างๆปล่อยมันว่ากันไปมึงก็ตีกันไปอ้าวบางทีใครก็เออก็สะใจดีเหมือนกันมึงก็โดนไปบ้างเพราะอิสราเอลเวลามึงถล่มกาซาเขาตอนนี้มึงโดนโรงพยาบาลไปบ้างมึงก็เป็นไงบ้างอ่ะ เออเอาสิแต่ถ้าถามถ้าเรื่องศาสนากูรับไม่ได้ทั้งคู่แหละ เข้าใจยังนี่คือจุดยืนของเราเคลียร์ไม่เคลียร์ หิวยัง เหนื่อยไหมเนี่ย เลิกดีกว่านะ ยืนหยัดอย่างนี้ดูมันสองฝ่ายตีกัน จุดยืนเราเราไม่เอาทั้งคู่ เราไม่เอาทั้งคู่เพราะศัตรูของเราทั้งคู่ฝ่ายนู้นก็ต้องจะฆ่าเราฝ่ายนี้ก็ต้องจะเปลี่ยนศาสนาเราไม่ไม่ได้มีคนไหนดีเลยไม่ได้มีฝ่ายไหนดีเลยแล้วก็คอยสะใจกันแล้วกันนี่แหละคือจุดยืนของเราก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้อักูลุกอลีฮาดาฟัสตักฟิรุลลอฮ์ละดีมาลีวัลกุมวะลิซาอิลมุสลิมีนมินกุลิดัมฟัสตักฟิรูอินนะฮูกานะกอฟารอพรุ่งนี้มีบรรยายที่ไบตุลอัรกอมนะครับหลังอัสรีนะครับเดี๋ยวถ้ามีรายงานความคืบหน้าเรื่องข่าวเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังอีกนะครับ ครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์